ครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับเหมือนเดิมนะครับก็มาที่สำนักนะครับก็มาดูความคืบหน้าที่จะทำศาลาหรือว่าโบสถ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับกับปู่คำแสนอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับวันนี้ก็ น่าจะเอาดินเข้ากี่วันนะพี่ เอาดินเข้าสองวันแล้ว อ๋อเอาดินเข้าสองวันแล้วกี่กี่คันรถนี่ดูไปแล้ว เกือบจะสองร้อยมั้งอ่ะ ได้เกือบสองร้อย นี่ สูง
ก็เมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนบ่ายได้ร้อยรถแล้ว
สูงสูง
เมื่อตอนตอนเที่ยงได้ร้อยรถตอนบ่าย
สูงเกือบสองเมตรเนี่ยถมดินเนี่ย อ่า สบายใจคนถมเลย
หาดินยากด้วยหน้าฝน
หน้าฝนหาดินยาก นี่ก็ประมาณเกือบสองร้อย เกือบสองร้อยคันนะ มาดู จะใส่ข้างบนอีกไหม
พอแล้ว
พอแล้ว เออวันนี้ก็มาดู
พอแล้วดินเหนียวแน่นรถวิ่งแน่นแล้วรอให้ตากฝนอีก คืนหนึ่ง
อ่า
แล้วเอาไอ้ตัวอัดอัดดินนะ
อ่าฮะ
อืมถ้ามันยุบตรงไหนเราก็ตักดินเรานี่แหละมาลง
อืม
เอาดินทรายโรยหน้า
ดินทรายใส่ข้างบนอีก
ผมเสร็จแล้วสองวัน
อันนี้ก็
ความสูง มองไป
มองไปรอบๆเลยนะ
สูงเท่าประตูห้องน้ำน่ะ
<laughs> สูงสูงเท่าประตูห้องน้ำอ่ะ
สูงเท่าประตูห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำอยู่อ่ะ
อาจจะจากพื้นห้องน้ำมาเมตรหกสิบ
อ่า
สูง มาเมตรหกสิบอีก
อ่า นี่นะครับถม
ก็อนุโมทนาบุญทุกคนด้วย
อืม
ที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ร่วมสร้าง
อ่า
ในครั้งนี้นะ
ก็อนุโมทนากับสายบุญ
สูงเท่าประตูห้องน้ำก็ก็สูงจากห้องน้ำมาเมตรหกสิบ เมตรหกสิบ
นี่สูงมาก สูงสูงอยู่
อ่าเรามองไปดูด้านหน้ารถนะ
อ่า ด้านหน้ารถมา
เท่ากระบะรถเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรถตอนรถถอยเทนะ หลายคนก็อยากจะเห็นความคืบหน้าเนาะนี่ก็
จ้ะ
มาถ่ายให้เห็น
อันนี้เราทั้งหมดเราก็สร้างมาประมาณสิบห้าวันละ
วันนี้สิบห้าวันสิบห้าวันแล้ว
สิบห้าวัน ห้าวัน
นะครับก็
สิบห้าวันสิบหกวันนี้แหละประมาณนี้แหละ
นี่ดูดู
อ่า
ความ น่าจะอยู่ประมาณเมตรหกสิบนะ
เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบ
แต่จากจากพื้นเนี่ยเมตร เมตรหนึ่งแต่ถ้าจากห้องน้ำเนี่ยเมตรหกสิบ
อ๋อแต่จากพื้นก็ประมาณเมตรหกสิบเทพื้นเทอะไรก็ไปอีก เดี๋ยวทำนู่นทำนี่อีกก็ขึ้นสูงกว่านี้อีก อ่านะครับนี่ก็ น่าจะอีกสิบกว่ารถน่าจะพออยู่นะ นี่นะครับนี่
อ๋อกีดันประตูเลื่อนนะ ฮะ ประมาณรถอะไรนี่ อะไรไม่รู้แต่ ห้าคันนะ
รถรถมาส่ง
รถขนดินห้าคัน
รถคน ห้าคัน
ค่าดินด้วยค่าไถด้วย ค่าไถก็ขึ้นกองสามสิบบาท
ก็รวมทั้งหมดคันเท่าไหร่นะสองร้อยเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบหรอสามร้อย
สามร้อย
สามร้อย เบ็ดเสร็จที่สามร้อยต่อคัน ต้องเกรดเอาดินมาไว้ข้างบน เดี๋ยวต้องเทคานข้างหน้า
เทพื้น
เทคาน
เทคานเทคานอีก คานซอยเสา
อ่า
เทคานซอยคือคานกับพื้นเทพร้อมกันกับบันไดเทพร้อมกันทั้งหมด
อ่า
ก็จะปูนประมาณอีกร้อยคิว
อ่า ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ลมก็มาแรงมาก จะฝนจะตกก็เนี่ย บรรยากาศมันฝนจะตกแล้ว เป็นบรรยากาศที่ หน้าสำนักหน้าสำนัก
ก็ให้ดูความคืบหน้าว่า เราก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว
อ่า
นะ ก็ตอนนี้ก็เอาดินเข้า เรียบร้อย
อ่า
นะจ๊ะเสร็จวันนี้แหละดินเข้าเสร็จวันนี้พรุ่งนี้เทคานอีกเทเทคานบันได
อ่า อ่า
เทคานบันไดก่อบล็อกบันได
อ่า
อ่า
อ่านะครับ ก็มาดูความคืบหน้ากันเล็กๆน้อยๆกัน ตรงนี้ กับที่นี่ ก็ต้องขอบคุณ สายบุญสายบุญ
สายบุญ เอฟ ซี พี New สุรินทร์ไทยแลนด์แล้วก็เจ้าภาพเสา
อืม
นะทุกคนที่โอนเข้ามา
อ่า
ร่วมด้วยช่วยสร้าง
ครับ
อ่า หลังนี้ อ่าตอนนี้ก็ ถมดิน เสร็จวันนี้เรียบร้อยก็หมดไปประมาณน่าจะประมาณร้อยยี่สิบคันเพราะว่าตอนแรกตั้งไว้ร้อยสี่สิบคัน
อ่า
ร้อยสี่สิบคันรถ
อ่า
แต่ไม่ถึงเมื่อกี้ถามไอ้เจ้าของบอกว่าไม่ถึงหรอก
ไม่ ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยตอนแรกคิดว่าสองร้อย
ไม่ถึงสอง ไม่ถึงไม่ถึง
ประมาณร้อยกว่าคัน
อ่าประมาณร้อยยี่สิบนิด
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะเกินร้อยสี่สิบ
ไม่เกิน
ไม่น่าจะเกินร้อยสี่สิบคัน
ว่าถามเมื่อกี้ว่าถึงไหมร้อยสี่สิบไม่ถึงไม่ถึง
ครับ อ่ะ
ก็สูงพอสมควร สูงจากพื้นมาพอสมควร
สูงอยู่สูงอยู่ สูงอยู่เออ อ่ะ
เพราะว่าครึ่งของเสากำแพงเนี่ย
เนี่ย ครึ่งหนึ่ง
เออ
ไปดูข้างล่างก็ได้บางที
ดูข้างล่างก็ได้ดูข้างล่าง
คนดูคนดูไม่ค่อยจะ
เออดูแต่ดูไม่เห็นเนาะ
เห็น อ่าดูจาก
เออ
รถเกรดเนี่ย ครึ่งรถเกรดล้อหนึ่ง
ดูครึ่งรถเกรด
อ่ะ
เขาล้อรถเลย
ถ้ารอรถ
สูงเขาล้อรถ
อ่า ระดับครับ ก็จะสูงพอสมควรนะครับ พอสมควร ก็ที่ก่อบล็อกขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกประมาณหกขั้นนะครับประมาณหกขั้นนี่ก็เป็นเสานะครับเป็นเสาที่ นำ นะครับ นี่ลมโกรกมากนะครับลมฝนจะมาแล้วอ่านะครับเดี๋ยวพูดคุยกัน ในสำนักกับปู่คำแสนกันครับ สองวันนะถมถม อ่าขนดินมาสองวันนะครับสองวันสองวันกับวันนี้นะครับ อ่า ก็เกือบหน้าอกไปเลย เกือบหน้าอก เพราะว่าเดี๋ยวเราขุดดินตรงนี้ออกอีกก็สูง
ได้
ถมเท่าหัวครับ เพราะว่าเราเราเคลียร์ดินตรงนี้ออก
อะไรก็คือทำทำถนนไปห้องน้ำ
อ่าทำเป็น
ทำถนนไปห้องน้ำ
ก็ต้องเป็นถนน นะ
ให้รถแมคโครเข้ามาเคลียร์เคลียร์พื้นที่ทำถนนเข้าห้องน้ำ
อ่านะครับเดี๋ยวไป
ไม่เร็วมากสองวัน ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ใกล้จะถึงวันถูกรางวัลใหญ่แล้วนะทุกคน
อ่าใกล้จะถูกแล้วใกล้จะถึงแล้ว
ใครมีโชคมีลาภนะจ๊ะ
อ่าฮะ
ลมดีมากลมเย็นสบาย
ลมลมโกรกดีมาก
สองวันละลม
สองวัน
อันนี้ก็ให้เขาขึ้นอัดบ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 ดข้างใน ให้ใส่สูงกว่ากว่าตัวนี้เพราะว่าเผื่อดินมันทะลุรับลงมาแต่กำแพงเราไม่พังแน่นอนนะจ๊ะหนา
กำแพงหนา
เทหนา
หนามาก
เทหนามากไอ้เขาขึ้นบนนั้นยังไม่สะเทือนเลย ยังไม่สะเทือนเลย
อ่ะ ช่วงนี้ปู่ทำอะไรเนี่ย อันเนี้ยช่วงนี้ทำอะไร
กำลัง อัดมวลสารลงไป
อ่า
ข้างในขวด
เนี่ย
นะ
มวลสาร
ก็จะมีตะกรุดเขียนก็นั่งเขียนเองเขียนตะกรุดแล้วก็มาม้วนอันนี้เครือ
อ่า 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 อืม
สาวหลง
เครือสาวหลง
นี่ก็จะเอาใส่ในขวดนี้แล้วถึงจะมากรอกน้ำมัน
ครับ ใส่ในขวด อ๋อ
อ่าแล้วก็จะใส่แผ่นทองก่อนนะยังไม่ใส่แผ่นทองนะคนที่รอก็รอก่อนเด้อเพราะว่า
อ่า นี่ก็ต้องมี ของบรรจุยังไม่เรียบร้อยว่างั้นเถอะ
ปูยังบรรจุไม่เรียบร้อยมีอยู่สองมือทั้งวิ่งไปดูงาน
อ่า
ทั้งไปกำกับช่าง
อ่า
มานั่งเขียนได้นิดๆก็ใส่ทีละขวดแปะสติ๊กเกอร์ทีละขวดแล้วก็วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อันนี้ อันนี้ทุกขวดทุกอย่างทำจากมือของปู่เองทุกขวดนะครับ
เออ ทุกขวด อืมตะกรุดทุกดอกเขียนเอง
อ่า เขียนเองทำเองเขียนเอง
อืม
อันนี้เป็นอะไรนะ เรียก
น้ำมันเสน่ห์จันทร์รันจวน
น้ำมัน น้ำมันเสน่ห์จันทร์ ใช้ทำอะไรอ่ะปู่ มีคนอยากรู้และอยากถามเอาไปใช้ทำยังไงอ่ะ
อืม คือใช้ทาให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม
อ่า
หรือบางคนลูกศิษย์เนี่ยที่ทำอ่าร้าน นวดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม
เขาก็จะเอาไปทาลูกค้า
อืม
ให้ลูกค้าให้ทิปเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
ได้เบี้ยเลี้ยงเยอะๆ
อ๋อ อ๋อ
อืม
นี่ก็เป็นเหมือนน้ำมันเสน่ห์จันทร์
จะเป็นน้ำมันเสน่ห์เลย
แล้วเวลาก่อนใช้เนี่ยต้องมีคาถากำกับอะไรไหม
มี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 
นี่อ๋อ ก็ต้อง
มีคาถาให้
เวลาส่งให้เขาก็
จัดส่งให้พร้อมคาถา
มีคาถาไปด้วย
จ้ะ
อืม
ฉะนั้นใครที่เคยใช้มาก่อนแล้วก็จะรู้สรรพคุณ
อ่า อ่า
ว่ากูทำมาเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วรอบนี้ก็มีแค่นี้เองนะจ๊ะ
ล็อต ล็อตนี้ทำ ทำประมาณถึงถึงร้อยขวดไหม
ไม่รู้หมดแค่นี้ก็คือ ไม่รู้จะถึงไหมหมดขวดนี้ก็คือหมด
อืม
จ้ะ
ปีหนึ่งก็จะทำครั้งหนึ่ง
ฉะนั้นก็ สั่งจองมา ใครจองก็ได้ใครไม่จองอดนะจ๊ะ
<laughs>
อ่าอันนี้ปู่พูดจริง
เพราะว่าทำมาแค่ไหนก็ไม่พอนะครับ
ๆเออ
ก็ปีนี้ทำ
เราไม่ใช่ว่าจะทำเป็นร้อยเป็นพันขวดเออคือแค่นี้ก็คือได้แค่นี้ก็คือแค่นี้
ปีนี้ทำทำแค่เนี้ย อืม
เออเพราะว่ามวลสาร ผสมได้แค่นี้
อ่า
อืม
ว่าถึงว่าเห็นวันก่อนมีคนมาถามหาแต่ว่าไม่มีไง
มี ก็เขาบอกเขาวิ่งมาบูชาเลยเขาบอกว่ากลัวไม่ได้ผมก็บอกว่ามีอยู่ในขวดแต่ยังไม่กรอก
อ่า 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 ยังไม่ได้ ต้องรอ รอก่อน
ต้องรอรอปลุกเสกพร้อมกันไม่ใช่ว่าใครมาแล้วจะกรอกกรอกขายกรอกขายไม่ใช่ปู่ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น
อ่า อ่า
อืมรอปลุกเสกอีกรอบหนึ่ง
ก็มา
อัดอัดเสร็จบรรจุขวดเสร็จปลุกเสกนั่นแหละเราถึงจะให้เอาให้ลูกศิษย์เอาไปใช้
อืม อืม
ใช้ต้องมีประสิทธิภาพใช้ต้องมีความสำเร็จใช้ต้องมีความศักดิ์สิทธิ์ถึงจะกล้าให้เขาเอาไปใช้
อืม อืม หลายคนมากเนาะที่บูชาไปนะครับ
ใช
ที่บูชาไปใช้นะครับ
่
กับ อ่า น้ำมันเสน่ห์จันทร์
ส่วนมากลูกศิษย์ต่างประเทศ
น้ำมันเสน่ห์จันทร์
อ่า
ไว้เพิ่มเสน่ห์ในตัว
เพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเอง
เองแล้วก็ให้คนรัก นะ
คนรักคนเมตตา
อืม เขาบอกว่ามหานิยมเรียกทรัพย์ด้วยไหมปู่ว่างั้น
อืมใช่
ก็ อาจจะใช้ได้หลายๆอย่างหลายๆทาง
ก็อยู่ที่คนที่จะเอาไปใช้จะเอาไปใช้ในทางไหน
อ่า
ไปเล่นในการเสี่ยงดวงไหม
อ่า มีของที่จะไปเล่นในการเสี่ยงดวงไปตามอะไรนี่ไหมเขาถามผมก็
ก็มีกำไล
เนี่ย อ๋อมีกำไร
กำไลกับแหวน
กับแหวน
ใช่
อ๋อไว้ ไว้ใส่ไป
ไว้ใส่ไปเล่น
อืม
ไว้ใส่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
อืม
อ่า
อันนี้ก็เป็นความเชื่อ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ของแต่ละบุคคลด้วยนะอันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับเกี่ยวกับของปู่คำแสนนะหลายคนก็ถามว่า
อืม
เขาเหมือนนะเขาอยากเอาไปเสี่ยงโชคอะในในที่ที่
อืม
ตามบ้านเขานะเขาไม่ได้แบบ
อืม
แบบต้องเข้าที่ใหญ่ๆแหล่งใหญ่ๆแต่เขาบอกว่าเออเขาก็อยากเสี่ยงโชคอยากนี่ถามว่าปู่มีอะไรไหม
อืม
เราก็บอกว่ามีอันนี้อันเนี้ยนะครับแต่ว่า
แล้วก็ที่คนถามมาเยอะเหมือนกันนกถือถือปู่ไม่ได้สร้างนะนกถือถือนะ
<laughs> ก็เป็นของ
ของปู่มีแต่ปู่เจ้ากาดำ
นกถือๆก็เป็นฝั่งฝั่งของอาจารย์คัมภีร์นะครับ
ฝั่งของอาจารย์คัมภีร์ทางนู้นก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
แต่ของปู่นี่เป็นปู่เจ้ากาดำอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหากินเหมือนกัน
อ่า อืม
นะ
ก็แล้วแต่ของ
แล้วแต่คนที่จะเอาไปใช้แล้วแต่คนที่เชื่อ
อืม
อ่า
แล้วแต่รายจารย์แล้วกันเนาะ
แล้วแต่อาจารย์เพราะว่า ปู่ทำมาลูกศิษย์ที่เอาไป ทุกคนก็ได้ตามที่ตัวเองปรารถนา เนาะ
อืม
อืมก็เยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาหาเราบูชาของเราตามกระแส
อืม
แล้วพอไม่ได้แล้วก็บอกว่าของเราไม่ดีมันไม่ใช่อย่ามาตามกระแส
อืม
อ่าอย่าบูชาตามกระแสอย่าศรัทธาตามกระแสให้มาสัมผัสด้วยตัวเองก่อน
อืม
ให้เอาไปใช้ด้วยตัวเองก่อน
อืม
อ่า เมื่อคุณมีความศรัทธาเมื่อคุณมีความเชื่อ สิ่งนั้นย่อมบังเกิดผลและศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณมาตามกระแสโดยไม่มีความเชื่อโดยมีแต่ความอยากได้เหมือนคนอื่นมันจะไม่ได้
อืม
อืม ฉะนั้นก็แล้วอะไรก็แล้วแต่เออ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการ
อืม
รับฟังรับชม
อ่าฮะ
แล้วก็ในการเชื่อด้วย
ครับ
อืม
อ่ะตอนนี้ก็ ใครที่นี่ก็มีหลากหลายอ่ะหลายคนก็ถามหาของโน่นของนี่ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง
อืม
นะครับก็
ก็มีเหรียญเหรียญปู่ที่กำลังจะออกมาเหรียญสมปรารถนา
อืม
มีน้ำมันมีกำไล เดี๋ยววันปลุกเสกก็จะเห็นเองรอติดตามชมตอนต่อไป
อืม อืม
เดี๋ยวจะออกมาให้เห็น
อย่าง
นะจ๊ะ
องค์ปู่เจ้ากาดำก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ปู่เจ้ากาดำ
อืม
อ่า ของเสียงโชคเสียงการ
อื
<coughs> การการอะไร
ม <laughs> การงาน
เอ่อการงานมีมีมีอ่าแต่คือทุกอย่างปู่ต้องปลุกเสกให้ดีๆก่อน
อ่า
ก่อนที่จะไปถึงมือลูกศิษย์ทุกคน
อ่า อ่า
อ่า
อ่า เดี๋ยววันนี้มี จะมีเขาบอกว่ามีเลขใบพลูไหมกำลังตำพลูอยู่เนี่ย
ลาวบ่
ไม่รู้ ก็มีเผื่อมีเลขใบพลูไงจะจะไทยอะเอาไทยกว่า
หืม หืม
ไทยก็ให้ไปแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ไทยก็ให้ไปแล้ว
ลองเขียนว่าตัวเดิมไหม
หืม
เพราะมัน มันจมไปแล้วนี่โดนเขาเอาดินถมไปแล้วเนี่ย
หืมยังอยู่บนหัวเสาเขียนไว้อยู่
จริงอ่ะ เอาก็ถ้าเขาอยากได้ใบพลูอ่ะ
หืม
ไม่ไม่ถ้าเขาอยากให้เขียนในใบพลูให้อ่ะ นี่คุณนายละมุงก็มานั่งที่ตัวนั่งเฝ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคนเดิมมาแล้วค่ะ
เอออ่ะ อันนี้ก็มามา
จำได้ไหมคะ
มาตามมาเอาเลขกระปูไป
จ้ามาเอาของนี่แหละ
มา
ของปูศรัทธาปูนี่แหละค่ะ
อืมเอาเลขกระปูเดี๋ยวเอาไปแบ่งปัน เอฟ ซี เขาพี่ละมุง
จ้า
ในวันนี้มาดูแล้วมาดูพร้อมๆกันนะใบพลูเพราะพี่ละมุงต้องเอามารับดิพี่ละมุง
มาดูเลขนี่ได้เลย ไหนคะ
นี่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 มารับมารับปูเขียนให้แล้ว
โอ้ ย ปูเขียนให้แล้วเนาะจ้า
อืม ปูเขียนให้
นี่ไง
อ่าอันนี้อย่าไปปิดดิมันคืออะไร
เออจบมา
อ๋อ อันนี้เอาไปอะไรไทยหรือว่า อะไรปู
ไปไทยหรือจะเอาไปลาววันนี้ก็ได้
อ๋อ
เอาไปเสี่ยงโชคลาวก่อน
อืม
อืม วันนั้นเมื่อวานบอกออกโอ้เมื่อวันพุธออกแล้วห้าสอง
อ๋อ อ่า
อืม
ลองดูตัวนี้เนาะเผื่อมาอีกได้อีกเนาะ
เหลือสองหก
อืม
ถ้าไปลาวนะ
เหลือสองหก
อืม
อืม อันนี้นี่พี่ละมุงเขาก็มารับเพื่อที่จะเอาไปให้ เอฟ ซี เขานะเพราะว่า เอฟซี
จ้า
มักจะถามว่า
อืม
เอฟ ซีถาม
อ่า
เอฟ ซีถาม
ได้เลขอะไร
เลขครูเลขอะไร
เลขปูเลขอะไร รอถามเยอะๆอะค่ะ
อ่า นี่
ได้แล
ได้แล้วนะครั้บวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยพี่ละมุง
ว จ้าวันแม่ค่ะ
อืมแต่งตัวนี่สวยมากวันนี้วันแม่
อืม
จ้าวันแม่ค่ะ
เหมือนเมียผู้ใหญ่บ้านเลย
วันแม่เหมือนนึกว่าเมียผู้ใหญ่บ้านมาตอนแรกตก้ใจเลยนะ
โอ
เออ
อืม
อ่ะ
จ้า
ก็ มาแล้วนะครับก็
จ้า
ให้พี่ละมุงไปนะกับตัวเลขนี้เนาะใครที่จะชื่นชอบก็
จ้า
นำไปตามนะครับตามปู่แล้วกันเนาะถ้าใครจะชอบก็ตามอันนี้เป็นเลขใบพลูนะเป็นเลขใบพลูนะครับเลขใบพลูวันนี้พี่ละมุงนะครับเดินทางมาเด้อนะครับก็ขอให้ได้รับโชครับลาภเนาะ
ค่ะ สาธ
ก็ขอบคุณพีุ่ละมุงนะครับ
อืม
จ้
ขอบคุณมากๆวันนี้
ให้ร่ำรวย
า
นะ
ร่ำรวย
ให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
เดี๋ยววันที่
ขอให้ออกนะคะ
หลังโชคใหญ่ออกเดี๋ยว เตรียมแก้บนนะ
อ่า
จ้า
อืม
พี่ละมุงเตรียมแค่บนนะเพราะว่า
เตรียมแก้บน จ้า
นางรำเราพร้อม
อืม
นางรำพร้อม
เดี๋ยวไม่ถ้านางรำไม่พร้อมก็ให้พี่ละมุงนี่แหละพร้อม
ขอให้ถูกนะคะจ้ะ
นางรำละมุงนี่แหละครับใครอยากเห็นพี่ละมุงรำ
มันจะได้สร้างเมื่อไหม
จ้ะแต่เด็กสองมือ
อ่ะเอาไป เอาไปดู
เอาไปนอนประซองดูเนาะ
อืม
นอนเสี่ยงดูเขาเรียกอืม
ลองเสียงดูอ่ะ อันนี้
<laughs> ก็คอมเมนต์พูดไทยย่อมพลาดนะเนาะ
ถ้าใครจะเอาไปก็เชิญนะครับขอบคุณมากครับพี่ละมุง
ค่ะ
อืม
ค่
ขอบคุณครับสวัสดี
เดี๋ยวให้
ะ
คร
ยายมุงไป
สาธ
ับ
นอนประตางดู
ุ
เออหน้าที่การงานเขาก็แค่นั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องนน
จ้ะ จ้ะ
อืม
ไม่รู้ตลับอะไรหรอกใครอยากรู้ก็ไปติดตามไปถามหาเพราะให้เบอร์ไปแล้วนะครับวันนี้
อืม
ก็สุรินทร์มีของดีนะคะ
เออของดี
ใครใครเขาก็กลัวคนสุรินทร์
ดีที่สุดคือละมุงคนนี้มันนี้นะ
เออ <laughs> ติดต่อสอบถามได้นะคะถึงจะ
เอออ่ะโอเคบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย